หน่วยใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มีลูกค้าเข้ามาในสวนอินทผลัมเด้อค่ะเพิ่นสิมาอุดหนุนอินทผลัมเนาะแต่ว่าเพิ่นว่า แซงนี่บ่ทันแก่จองไว้ก่อนแม่นบ่
ค่ะจองไว้ก่อนเด้อค่ะแซงนี่เด้อเดี๋ยวสิมาเอาเด้อจ้า
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวสิมาเอาเพิ่นจองแซงนี่ไว้ก่อนหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง
หน่วยใหญ่ค่ะค่ะ
หุ่นคือบักทันบ่
สวยมากเลยค่ะ
งามหลายสวยหลายสวยคือคนจองพี่น้อง
มาเมืองอันนี้บันมาเมืองกลุ่มนี้บัน
ฮะ จ้ามาเบิ่งปุ่มนี่พุ่นผู้เพิ่นอายกล้องเพิ่นหันหลังให้พี่น้องเอ้ยจักสิอายเฮ็ดหยังอายกล้องเนาะ
กลุ่มนี้ก็งามนี่
ปุ่มนี้ก็งามคือกันแม่นบ่
งามจ้านี่กลุ่มนี้ สวยค่ะ
สวยงามหมดเนาะสวยหมดงามหมด
สวย สวยเหมือนเจ้าของสวนเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
แล้วเป็นมาพอกันเนาะ เป็นมาพอกันเนาะ
แต่แม่นมาพ้อกันเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องแหมพี่น้อง เนี่ยขายไปเกือบหมดแล้วเด้จ้า เพิ่นเข้ามาตัดเอาเนาะ เปิด
มึง
เบิ่งพวกนี้กันน่ะจ้า
ตัวนี้ ตัวนี้ก็กำลังจะได้ที่
กำลังจะได้ที่กำลังงามแม่นบ่
โอ้ยมึงนะ
ตัวนี้ประมาณ
ปุ่มพ่วงใหญ่ค่ะ 3 โลลูกหล่ะ
5 โล
โอ้ยมึงนะ
ประมาณ5 กิโลจ้ะอ่ะดึงลงค่ะ ดึงลงปิ้นให้แน่ งามงามมาซื้อหยังแหน่มื้อนี้มาซื้อฟักนำแม่นบ่
งามงามงาม จ้ามาสื่อฝากด้วยจ้า
มื้อนี้มาซื้อฟักนำ
นี่ตัวนี้แห้งน้อยใหญ่นี่ใช่
นี่ น่ะหน่วยใหญ่ ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว
ตัวนั้นสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วลองชิมมันกันน่ะหวานบ่ตัดพวงนี้ล่ะให้ชิมเมื่อกี้นี่ ชิมมันกันน่ะหวานหวานบ่
หวานสุดๆเลยเปิดหนาอยู่
อันเพิ่นจับทางด้านข้างเด้อสดได้เลยค่ะสดได้เลย เพราะว่า
เนี่ย
แม่นเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยามัน
แป้งไว้ไปผัวได้
กัดทางด้านข้างกัดด้านข้าง แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะกิน
หวาน
ฮะ
หวานจ้ะ
หวานแม่นบ่
แซ่บแม่นหวานหวาน
หวานมีกรอบนำบ่
จ้าหวานกรอบ
หวานกรอบ
อืม
โอ
แซ่บ้จ้ะแซ่บอร่อย
ย อันเพิ่นนั่นล่ะมีแต่ท่าหัวอันลูกค้าอีหยังมีแต่ท่าหัวซื่อๆแต่ว่าอั่นให้อินทผลัมไปชิมนั่น เอาไปให้ไผนำแหน่เกาะ
เอาไปให้ผัว เราหาผัวจ้ะเราเสียไปผัวเรา
เดี๋ยวขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่อีกค่ะสิไปให้ผัวสิตัดให้อีก
เอาขึ้นมาขึ้นมา
คนละแซงคนละแซงอุ้ยฮักผัวหลายเนาะ
หาผัวหลายไปบำรุงผัว
ฮักผัวหลายเนาะ เออคุณเพิ่นไปตาเอาใจผัวอยู่ดอกก็สั่นแม่นเขาหนี <laughs> มีแต่พี่ๆน้องๆกันค่ะ ก็เลยเว้าหยอกกันเนาะ เพิ่นมาซื้อบักฟักนำ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เอาฝากแท้แม่ ฝากแท้แม่
บ่ฝาก
เอา เฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้าก็ฝากแท้แม่
อยากอายกล้อง
เอา อยากอายกล้องอย่างนี้อีกแล้ว แถมให้อีกบ่เนาะ อินทผลัมนี่เนาะ จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ